นั้นทางเลือกณตอนนี้ก็คือปุ๋ยเจริญอินทรีย์ภัณฑ์นั่นเองถามว่าเป็นปุ๋ยประเภทใดเรามาดูกันนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ปุ๋ยผลิตปุ๋ยเจริญอินทรีย์ภัณฑ์นั้นนะครับคุณสมัยเล่าให้ฟังว่าเขาจะใช้พวกกากอินทรีย์วัตถุทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกมูลสัตว์ต่างๆที่ผ่านกระบวนการการฆ่าเชื้อแล้วนะแล้วก็เป็นพวกชานอ้อยแกลบดำนะฮิวมัสต่างๆเหล่านี้ครับมา หมักด้วยน้ำชีวภาพนะครับมาหมักด้วยน้ำชีวภาพหลังจากที่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาผสมคลุกเคล้ากับพวกขี้ค้างคาวพวกหินดินเอ่อพวก หินผุผุดินผุผุที่อยู่ในก้นถ้ำก็คือพวกนี้จะมีธาตุฟอสฟอรัสสูงนั่นเองครับเอาทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมาบดผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วก็ใส่พวกธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับเมื่อคลุกเคล้าผสมเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะครับก็จะตักใส่ผสมเข้าด้วยกันแล้วก็พ่นน้ำชีวภาพนะครับแล้วก็ตักใส่ลงไปในภาชนะที่เป็นตัวรองรับจานปั้นปุ๋ยนะครับหลังจากนั้นก็จะส่งมายังจานปั้นปุ๋ยด้านหลังแล้วซึ่งจะมีทั้งหมดสี่จานด้วยกันนะครับขณะที่ส่งไปยังจานปั้นปุ๋ยตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการพ่นน้ำชีวภาพลงไปด้วยซึ่งมันจะมีจุลินทรีย์ร่วมกว่าห้าร้อยสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับขอเล่าเด่นๆสักสามสายพันธุ์นะครับก็คือมันจะมีไรโซเบียมไมโครไรซาแล้วก็ไตรโคเดอร์มาเราดูลักษณะเด่นของแต่ละสายพันธุ์กันนะครับอย่างเช่นสายพันธุ์ของไรโซเบียมตัวนี้เป็นแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพในการตรึงอากาศไนโตรเจนจากบรรยากาศทั่วไปเนี่ยให้กลายเป็นปุ๋ยไนเตรตดังนั้นเกษตรกรจึงประหยัดต้นทุนในการผลิตไม่ต้องซื้อปุ๋ยกลุ่มไนเตรตเพิ่มอีกเลยนะครับนอกจากนี้ครับเรามีการใส่สายพันธุ์พวกไมโครไรซาซึ่งสายพันธุ์นี้นั้นมันจะเป็นตัวช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่อยู่บนดินแล้วก็เป็นตัวช่วยปลดปล่อยธาตุฟอสฟอรัสทำไมต้องปลดปล่อยธาตุฟอสฟอรัสจำเหตุการณ์ที่เราใช้ปุ๋ยเคมีได้ไหมครับว่า เมื่อเราใช้ปุ๋ยเคมีลงไปบ่อยๆเนี่ยนะครับไอ้พวกสารเติมเต็มเนี่ยมันจะตรึงธาตุฟอสฟอรัสลงไปในดินด้วยดังนั้นมันก็เลยทำให้ธาตุฟอสฟอรัสถูกตรึงเอาไว้โดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยตัวของไมโครไรซาจะเป็นตัวช่วยย่อยสลายระหว่างสารเติมเต็มกับฟอสฟอรัสออกจากกันต้นไม้ของเราสามารถดูดฟอสฟอรัสไปใช้ได้เกิดการปรับปรุงดินให้กับเรานั่นเองครับนี่ถือว่าเป็นความสุดยอดของเชื้อจุลินทรีย์ที่เราใส่เข้าไปนะครับนอกจากนี้กลุ่มสุดท้ายที่ใส่เข้าไปก็คือไตรโคเดอร์มาซึ่งตัวของไตรโคเดอร์มานี้จะเป็นตัวช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียบางอย่างที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับหลังจากที่ผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเสร็จแล้วอัดออกมาเป็นเม็ดนะครับก็จะลำเลียงตามสายพานส่งไปยังท่ออบนะซึ่งเป็นท่ออบขนาดใหญ่มีทั้งหมดเจ็ดท่อด้วยกันนะครับหลังจากที่อบเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นเม็ดปุ๋ยที่ผ่านกระบวนการการอบนะครับแล้วก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆไปยังไซโลขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการของการชั่งน้ำหนักแล้วก็การบรรจุหีบห่อต่อไปนะครับอย่างที่เรารู้กันนะว่ากระสอบหนึ่งหนักกี่กิโลนะครับ ยี่สิบห้ากิโลนะแต่ละกระสอบก็จะบรรจุเรียบร้อยแล้วก็ลำเลียงไปตามสายพานส่งมายังโกดังนะครับเพื่อที่จะรอคอยการขนถ่ายไปยังศูนย์วิภาคต่างๆนั่นเองครับอย่างเช่นที่หาดใหญ่นะเป็นที่ฮือฮามากเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าปริมาณของการสั่งปุ๋ยนั้นมีมากเหลือเกินครับเมื่อตอนสองปีที่แล้วนะครับตอนที่ปุ๋ย J&C พันออกมาใหม่ๆในสิบหกตันเรามากองไว้หน้าสาขาอย่างนี้เลยครับแล้วก็ผมมีหน้าที่ในการบรรยายทั่วภาคใต้นะครับแต่ยังยังมาไม่ถึงปัจจุบันมายังไม่ถึงหัวหินนะครับหกเดือนผ่านไปนะครับผมขายปุ๋ยได้กี่ตันทราบเปล่าครับจากสิบหกตัน ขายสิครับ ขายสิครับสิบหกตันหกเดือนผมขายได้กี่กี่กี่กระสอบครับขายสิครับ อ่ะผมขายได้สิบกระสอบครับตบมือกับผมหน่อยครับ <laughs> เอ๊ะตกลงมันดีหรือเปล่าใช่ไหมสิบหกตันตอนนั้นที่มาใหม่ๆผมบรรยายทั่วภาคใต้หกเดือนผ่านไปผมขายได้สิบกระสอบโอ้โหเก่งจริงๆเลยนะแต่หลังจากนั้นครับเกษตรกรเริ่มรู้จักปุ๋ยของเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเฉพาะเดือนธันวาคมเดือนเดียวนะเฉพาะเดือนธันวาคมเดือนเดียวยอดสั่งปุ๋ยที่หาดใหญ่ร่วมกว่าห้าร้อยตันครับตอนนี้กับสาขาใหญ่นะครับ เดือนเดียวครับห้าร้อยตันนะครับเดือนเดียวห้าร้อยตันเมื่อเกษตรกรได้รับการตอบรับอย่างนี้เราก็เลยจัดทริปไปเที่ยวเลยนะอ่าเรามาดูเวลาเขาขนเมื่อก่อนส่งทีละสิบหกตันแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วครับต้องส่งทีละสามสิบสองตันครับขนทั้งกลางวันขนทั้งกลางคืนครับเดี๋ยวนี้นะแล้วก็เวลาเข้ามารับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะโยนใส่โกดังโยนใส่โกดังอย่างเดียวนะวันนี้เป็นวันที่ผู้นำไม่รู้ว่าปุ๋ยเรามาเนื่องจากว่ารถคันนี้มาเสียอยู่ที่บางสะพานนะเกิดตอนนั้นพายุเข้านะรถเสียก็เลยมาส่งช้าหนึ่งวันผู้นำไม่รู้ว่าปุ๋ยมาก็เลยไม่ทันได้มา มามารอรับปรากฏว่าหลังจากที่เราขนตั้งในโกดังเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นเกิดอะไรทราบหรือเปล่าครับ เกิดอะไรขึ้นครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับสามสิบสองตันครับเพียงแค่ช่วงข้ามคืนเดียวตบมือกับสาขาอีกครั้งหนึ่งครับ นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะว่าเขาสั่งทีละสามสิบสองตันวันสองวันหมดครับสามสิบสองตันวันสองวันหมดนะตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเมื่อก่อนเวลามาขนเขาจะมากับมอเตอร์ไซค์ตั้งหน้ามอเตอร์ไซค์หนึ่งกระสอบหลังมอเตอร์ไซค์หนึ่งกระสอบขับปู๊ดออกไปปัจจุบันทันไหมครับ ทันไหมฮะไม่ทันต้องมากับรถกระบะนะทีละตันสองตันครับแล้วก็เดินพาเหรดออกหน้าสาขาอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สาขาใหญ่ของเรานะแล้วก็ที่ตรังก็เช่นกันเรามีออฟฟิศทำงานนะครับเมื่อก่อนคนทำงานในออฟฟิศแต่พอปุ๋ยมาเป็นไงครับ ต้องให้ปุ๋ยอยู่ข้างในส่วนคนเป็นไงครับอยู่ด้านข้างนอกเขาก็เห็นปุ๋ยนั่นเองนะแล้วก็ที่จังหวัดชุมพรก็เช่นกันนะครับตอนนี้นะภายในวันเดียวสิบหกตันหมดเลยนะตอนนี้ก็เป็นอะไรที่เขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยนะเรามาดูนิดนึงครับว่าฟังปุ๋ยตั้งแต่ตอนต้นผมขอเปรียบเทียบระหว่างปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยจุลินทรีย์พันธุ์นะครับในการใช้ปุ๋ยเคมีนั้นสังเกตดูว่ามันจะละลายน้ำได้เร็วแต่ถ้าเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์พันธุ์มันจะค่อยๆละลายน้ำถามว่าข้อดีของมันคืออย่างไรสมมุติว่าเราให้ปุ๋ยเคมีหนึ่งกิโลนะครับเมื่อให้ปุ๋ยเคมีหนึ่งกิโลปุ๊บเนี่ยเรารดน้ำปุ๋ยหนึ่งกิโลนี้เป็นไงครับละลายน้ำหมดเลยต้นไม้ดูดได้เพียงแค่สามขีดครับส่วนที่เหลือเป็นไงครับลงดินหมดเลยเนื่องจากว่าต้นไม้ไม่สามารถดูดทั้งหนึ่งกิโลได้เพราะมันต้องสัมพันธ์กับการคายน้ำของใบนั่นเองดังนั้นเจ็ดขีดจึงลงดินสูญเปล่าโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยแต่ถ้าเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์พันธุ์เราให้ปุ๋ยหนึ่งกิโลก็จริงต้นไม้ดูดเพียงแค่สามขีดถูกไหมครับต้นเดียวกันแต่อีกเจ็ดขีดไปไหนครับมันก็ยังคงเม็ดเม็ดอยู่แล้วมันก็จะค่อยๆละลายน้ำอย่างต่อเนื่องก็เลยทำให้ต้นไม้สามารถดูดปุ๋ยได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่อไปนั่นเองไม่เกิดการสูญเปล่าอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็ในการให้ปุ๋ยเคมีนั้นจะต้องให้บ่อยครั้งครั้งละมากๆแต่ถ้าใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์พันธุ์ให้ครั้งละน้อยๆนะครับแล้วก็น้อยครั้งด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อโดดเด่นของปุ๋ยจุลินทรีย์พันธุ์นั่นเองแต่ว่าพูดไปพูดมาพอเจอกระสอบสามร้อยห้าสิบเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เหนียไม่ยอมพูดนะฮะเหนียเก็บอยู่ตั้งนานนะไม่ต้องเกรงใจนะเราบอกว่าเป็นไงครับ แพงไปบรรยายภาคเหนือโคตรแพงครับหนักกว่าเราอีกเพราะไม่ต้องตกใจนะ ราคาแพงไหมครับ เราอยากได้ราคาถูกไหมครับ เราอยากได้ราคาถูกไหมครับ ถ้าเราอยากได้ราคาถูกเราหันกลับไปใช้อะไรครับปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีเราใส่ปุ๋ยไปกี่กิโลครับ สามสิบหกกิโลอีกหกสิบสี่กิโลเป็นอะไรครับ เป็นหินดินทรายครับหินดินทรายถูกว่าแพงครับ ถูกว่าแพงครับ เราแบกอะไรไปที่สวนของเราครับ แบกหินดินทรายไปถมสวนทุกปีทุกปีทุกปีปุ๋ยมันมีแค่สามสิบหกกิโลแต่หินดินทรายมีถึงหกสิบสี่กิโลเพราะฉะนั้นปุ๋ยที่เราซื้อมันถูกว่ามันแพงครับ เอ๊ะชักจะยังไงกันแล้วใช่ไหมเออนะเพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าถ้าเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์พันธุ์เป็นเนื้อปุ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็คือคือเป็นปริมาณเนื้อปุ๋ยที่เข้าบรรจุข้างกระสอบส่วนที่เหลือเป็นหินดินและทรายคิดว่าเราจะแบกปุ๋ยหรือว่าแบกหินดินและทรายในแต่ละปีนั่นเองครับเนาะลองกลับไปคิดดูนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันนะอ่ะ